อ่ะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เอามื้อนี้ หลังจาก อ่ารัฐบาลไทยเพิ่นออกไปพี่น้องเนาะ สามตัว หก ศูนย์หกครับ ล่างเก้าสี่ได้อพี่น้องเด้อ อ่ะของ อ่าคุณแม่เพิ่น อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ดำคำหมื่นเด้อพี่น้องเด้อได้ยินข่าวว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง เนาะแต่มื้อนี้มีที่เด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมารอติดตามไปพร้อมกันครับ อ่าสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนคลับพี่น้องเนาะทีมงานมหาเฮงครับผมเอามื้อนี้มาติดตาม
หลายบ่
อ่าเป็น
หลายของเลขไงอ่ะ
โอ้ <laughs> เอฟ ซี มีโชคนำบ่พี่น้อง อ่า
เออ
เอฟซี
เอาสามตัวไปด้วยเนาะ
โอ้พี่น้องเอานี่คือคุณแม่ของอ่าเป็นผู้ปู่ดำคำหมื่นแม่นบ่แม่
จ้า
ปู่ดำคำหมื่นพี่น้องเป็นจังไดแม่แตกตัวไหนเกาะนี้ข่าวว่าจังไดเกาะ
หกหกศูนย์เก้าเก้าศูนย์น่ะกลับหัวให้เพิ่นน้ำดี
โอ้ หกหกศูนย์เก้าเก้าศูนย์พี่น้อง
ให้ติดตามช่องนี้เด้อแล้วกลับหัวให้อย่างดีไปเนี่ย
อ่า โอ
ซื้อวางเดี๋ยวไป้จับ แม่จำซื้อก็ค่อยได้
อ่า มหาเฮงครับ
หาเฮงนั่นล่ะ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นเลยโชคดีถือโต๊ดอยู่เพิ่นโทรมาน่ะ
ที่
เออ
โอ้มีโศกดำเจเจ
ยังว่า
อ้าว
อันนี้เลขหาหาเก้าสามมันก็ออกหาเก้าสี่มันออกเอาเก้าสี่เนาะเลขเพิ่น
ครับผมเก้าซีล่าง
เก่าอยู่ติดเก่าอยู่เลย
อ่า
อ่าวันนี้มาแตกทูบบัดนี้
อ่ามันแตกเลขทูบ
ยังว่า แตกคักแตกแน่มันสิแตกทูบแตกอีหลีแต่ว่าก็บอกเพิ่นให้ซื้อต่างประเทศนำล่ะมื้อนั้นน่ะ
เออเออเมื่อนั้นแม่ ว่าจุดขออธิษฐานจุดให้แตว่าเป็นเก้าเก้าศูนย์แอดมินก็เลยกลับให้หกหกศูนย์หก
นี่เมื่อวานไปส่งสการ
อ่า
นี่ลงตายหลานขับรถให้
ครับผม
อืมบัดนี้ก็อัน ขับไปเพิ่นก็โทรเรื่อยๆ เอฟ ซี โทรเรื่อยๆเพิ่นว่าแปดเจ็ดก็ ครึ่งแปดเก้าก็ครึ่ง
อ่า
เก้าศูนย์ก็ครึ่งหยังก็ครึ่งไล่ไปเบิดบัดนี้
เออมีแต่โครงการคนละครึ่ง
เออแม่ก็เลยว่าอันเครื่องหลายก็เก้าเก้าศูนย์เลขทูปน่ะ ไว้หัวเก้าศูนย์เป็นหกศูนย์อัดเอาเลยได้ เอฟ ซี อัดเอาเลยแม่วางสิ
โอ้อัดเลยบริษัทพี่น้อง
อัดเลยได้
อ่า
เอฟ ซี ผู้ใดโทรมาเพิ่นก็ได้นั่นน่ะจ้ะ
โอ้
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดโค้งสุดท้ายให้ก็ยากไปส่งสการ
อ้าวครับผมครับผมแสดงว่าเขาเจ้าติดตามอ่าตัวเลขเลขถูกที่แม่จุดให้เมื่อนั้นเนาะ
อันนี้ร่างกายแม่ก็บ่ได้รับขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเด้อขอโทษทางนี้นำน่ะ
โอ้ อืม
เออ ร่างกายได้รับเพิ่นก็ถืออยู่เพิ่นก็ดีใจอยู่
อืม
เพราะว่าเลขชายเครื่องหลายวันนี้เพิ่นว่าเก้าสามซื้อบ่ได้เด้แม่ อันนั้นก็อัดเก้าสี่เขาบอกไปเลยนะก็ปกติ
อ่าอ่า
สองตัว เออ นั่นล่ะ
อืม
ดีใจนำเพิ่นยังว่า
เอาดีใจด้วยใครที่มีโชคกับปู่ดำคำหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้แม่ก็บ่ทันแล้วเนาะแม่ก็รับรับสาย เอฟ ซี
ครับ
แม่รับไปรับมาแม่ใจหายว่าได้จ่ายเครื่องหลายนะ
อ่ะ
วันนี้แม่ก็เลยเห็นบ่ได้เหลียวเห็นป้ายเนาะป้ายเสลออยู่มันต่ำนะ
อ่ะ
บ้านหลังนั้นมันติดบ้านนั้นญาติตายพอดี
ครับผม
บัดนี้แม่ก็เลยเห็นต่ำปุ๊บแม่เลยเงยหน้าขึ้น เอฟ ซี บ่ทันวางสายเด้
อ่ะ
แม่เป็นหยังหั่นดอก ปู่ดำมาซุกใส่แล้วเลขตัวใดก็ดังว่าจั่งซี้
เออ
บัดนี้ตัวใดล่ะแม่อัน สามเก้าห้าอันอันเลขเฮานี่ซื้อไปแล้วได้ล่ะซั่นเนาะ
เออ
เลขเลขอีกตัวหนึ่งมันสิเป็นหนึ่งเก้าสี่
อื
เท่านั้นแม่ออกไปน่ะ
ม ครับ
อันล่ะ เอฟ ซี ก็ถืออีกบ่เนี่ยผู้ใดอันสายบ่ายสองบ่ายสามน่ะถือ
โอ้
อ่าเพราะเขาน่ะเพราะว่าผู้ดำไปซุกใส่ป้ายอันป้ายป้ายผู้ใหญ่บ้านมันติดไว้มันนี่มันต่ำแม่นบ่ล่ะ
ครับผม อ่าอ่า ครับผม
ก็ก็แม่นบังเอิญก็แม่นนะเพราะว่าบ่ได้เลขโค้งสุดท้ายเราไปืซุกใส่เลขเก้าสี่นี่จ้ะ
อ ม เอาเอาพี่น้องเนาะ
นั่นล่ะ เออซั่นดอก
ใครอยาก
มันก็สิปล่อยอั่น ต่างประเทศเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
โอ้มื้อนี้แม่จะลงต่างประเทศป่ะแม่
เออลงต่างประเทศลงอั่นไอ้รัฐบาลไทยนำเด้อ
เออไทยพร้อมพี่น้องเอาไม่แน่นะอาจจะถึงยาวเลยเห็นไหม
เออ
เนาะอ่ามาฟังน้ำกันแม่เป็นจังไดฝันดีบ่หรือว่าจังไดปูมาให้ตองหวดไป
ฝันท่องหมดแล้ว
ป้าโธ่พี่น้อง
เออ
เอามาติดตามน้ำกันพี่น้องเนาะ
ฝันท่องหมดแล้วกดไลค์กดแชร์กันเด้อแม่จังสิบอกให้เด็กต่างประเทศ
เออ เอาวันนี้วันที่สองได้อพี่น้องเด้อ เอาไปเรื่อยไล่วันแล้วก็เอาไปฮอดรัฐบาลไทยคุณแม่เพิ่นจะให้ตัวใดเพิ่นจะ มาฟังน้ำกัน เนาะเอาเดี๋ยวยินครับ
เอารัฐบาลเออต่างประเทศกันเนาะ
ครับผม
ต่างประเทศก็
อ่า
เดี๋ยว
อ่า
ไปไอ้ห้าแปดเก้า
อืม
บน
ห้าแปด เก้า
บนจ้ะ
บนโอ้ระบุเลย
จ้ะ บนเน้นบนห้าแปดเก้า
เอา ครับผม
จ้ะอีกอีกอีกตัวหนึ่งก็ห้าเก้าสามให้ตามไว้ให้ตามเลยผู้ดำไว้เด้อเด็กไงปล่อยออกไปหาเก้าสามเด้อเอฟ
โอ้ โอ
ซี เด้อ้
หาเก้าสามกันระว่างไว้กันไว้นะแม่เนาะ
แม่นะมักเอามากันอีกห้าเก้าสี่อีกอ่ะตัวเก้า
ห้าเก้าสาม
เออ
ห้าเก้าสี่
สามสามตัวนี้ลินลินสามตัวเลยเนี่ย
โอ้
แม่นล่างศูนย์ห้าล่างศูนย์ห้า
จะ โอ้
ล่างศูนย์ห้าเด้อ
อืม เอา
อ่ะ รัฐบาลไทยได้ป่ะนี่
อ่า
เอารัฐบาลไทยต้องหวดได้บ่หรือว่าเอาหรือเอาแต่ต่างประเทศ
โอ้ เอาตาม
เอาเลข
เอาตามประเทศก่อนแม่ตามประเทศก่อนคลิปนี้เนาะเพราะว่าจะได้ตัดลงให้เพิ่น
ไทยนำบ่ แม่นจ้ะเอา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 ต่างประเทศก่อนเนาะ
เนาะ เอาพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางงานรวยรายวันเย็นนี้ได้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าอ่าคุณแม่เพิ่นให้มาแล้วเอาอันนี้เป็นเลขจุดธูปบ่แม่หรือว่าเลขฝันหรือว่าแบบใดนี่มื้อนี้
ฝันแล้ว
โอ้
อาจจะเป็นต่างประเทศเพราะว่าฝันตอนนั้นว่ามันเป็นเลขเลขรัฐบาลไทยบ่แม่นเราไปเหยียบสามตัวเลยหาเก้าอันสามเก้าหาเด้
อืม
แม่น
โอ้
บัดนี้เราได้ต้องงวดอาจจะเป็นหลักเลขต่างประเทศแล้วเนี่ยเด้อเลขมื้อแลงน่ะ
เออ เออคือจังงวดก่อนน่ะอันสามเก้าห้าน่ะเพิ่นให้มาน่ะไปออกสามตัวเลย
แม่น แม่น จ้า
แต่ว่าขออ่าต่างประเทศเก้าเก้าศูนย์หกหกศูนย์นี่มาออกรัฐบาลให้
แม่น
โอ้สลับกันพี่น้อง
สลับจะไปสลับมาอย่างนี้น่ะ
อืมเอาแต่ว่าวันนี้คุณแม่ให้มาก็คือแนวทางวันนี้นะพี่น้องเด้อวันที่สองเนาะใครที่ติดตามปู่ดำคำหมื่นพี่น้องอ่านี่แหละสามตัวโอ้ก็แสดงว่าถ้าอยากได้สี่ตัวนี่แม่ศูนย์ห้าแปดเก้าตัวดิ
ผู้ใดผู้ใดหัวดีก็คืองวดบ่หันล่ะคือเก้าเก้าศูนย์ล่ะ
เอ้า
เอฟ ซี ก็สิถูกก็สิถูก
เอ้า
อ่ะ
ถ้าได้ถ้าถ้าอยากได้สี่ตัวพี่น้องอยากได้หลายก็สามตัวอยากได้สี่ตัวศูนย์ห้าแปดเก้าจบเลยเพราะว่าล่างแม่ให้มาศูนย์ห้า
จ้ะ
อ่าแต่ว่าบนห้าแปดเก้าพี่น้องพิจารณาเอาเด้อโอ้ไม่แน่นะเนี่ยสี่ตัวแตกนะงวดนี้นี่ไม่แน่นะเย็นนี้พี่น้องอ่าอ่าเด้อพี่น้องเด้อเอารอติดตามว่าอ่าจะแห้งๆปังๆต้องงวดว่าแสดงว่าโอ้ข้างบน
เดี๋ยวรัฐบาลไทยสิปล่อยไอ้อีกสองมื้อได้แล้ว
อืมโอ้พี่น้องโอ้เดี๋ยวจะ
โอ้ยเข้าสามตัวโอ้ย
เอาเพราะว่าถือว่าถือว่าเป็นสี่ตัวเลยเดี๋ยวแม่เอ้ย
จะเอาที่ตัวเพิ่นก็ถือเด้อนะให้เพิ่นซื้อเอาผู้มาตามใจ
อ่าเพราะ
เอฟ ซี
เพราะว่าคุณแม่ให้ล่างมาศูนย์หาเนาะแต่ว่าบนนี่หาแปดเก้าอ่า
แม่น
ถ้าอยากได้สี่ตัวก็คือศูนย์ห้าแปดเก้าพี่น้อง
อันลาววันพุธที่แล้วน่ะก็ออกแบบนี้คือกันแม่ให้ไปให้เก้าแปด
โอ้
แปดแปดสอง
อืม
สามเก้าแม่ปล่อยไปเก้าสามมันก็ออกแบบนี้ออก เอฟ ซี ถือสามเก้าอยู่ดิพอพอมาอีก
อื
รัฐบาลไทยอ่ะเออลาวอะไรอันนี้ก็ต่างประเทศน่ะ
ม ครับผม
อ่ะก็มาออกสามเก้าอีกดิ
อ่ะพี่น้องเนาะ
อ่า ก็ถืออีกก็มาก็มาเข้าเก้าแปดอีกแม่ปล่อยเลขไทยนี่เขาว่าหนึ่งสองเก้าเก้าเก้าแปดแปดแปดสามเก้าเขาฮอดหกตัวได้นี่ไอ้พระเจ้า
อ่า เอา ครับผมเอาแคปหน้าจอพี่น้อง
ผู้ไปเล่นหกประตูก็ถืออีกเล่นสี่ประตูก็ถือกันเล่นเป็นนั่น
โอ้พี่น้องเนาะ
แม่น
อ่ะเฮงเฮงปังปัง